เสียงหยังเกาะ เสียงยังสนั่นหวั่นไหวอยู่
จ้าแม่ เดี๋ยวหนูทำให้
เปิดไฟแน่ เอา กำลังเว้า ป๊าดโต อันนี้ เสียงโปกๆ นะ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะน้องเอื้อย
สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดคะ อีเอื้อย กูเห็นเหยื่อ เห็นเหยื่อให้มึง นี่ นี่ กรุบกรอบ
ได้กินแต่แน่
สุกแล้วนี่
มื้อบุญนะบ่ มื้อบุญเธอสิเห็นฉันอยู่บ่ มื้อบุญ มื้อบุญเธอสิหาฉันเห็นอยู่บ่
เป็นงานสะปังแฟนกับเมีย
ประกาศ ประกาศ ไม้น้อยหรือไม้ใหญ่นี่ บ่ เอ้ย ไม้แบบใดแหละ บ่ปูบ่ยาว ตายแล้ว สิลาบพี่น้อง สิลาบปลา
อีเมซอนสิลาบ
สิลาบปลา
เนื้อมันคือแข็งแท้บ่ เนาะ เต้นเป็นดงๆ เนื้อมันน่ะ น้องเอื้อยบ่สิลาบปลา
หนูมีหน้าที่พากย์ค่ะ
แม่ครัวอยู่ใน แม่ครัวมาเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้ว มาให้เซ็ตแล้วก็เข้าไปอีกแม่ครัว
ไอ้สอนโชว์ฝีมือค่ะ
สิลาบปลาพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งอีแม่สอน อีแม่สอนเป็นคนลาบ
เป็นคนซอยพี่น้องจ๋า
บ่ บุญนะมื้ออื่น อาสิเฮ็ดตอนเช้าตินำข้าวปุ้น เอาในนั้นบ่ เอา
ตอนแรกเป็นแล้วค่ะพี่น้อง ได้ผัวจักคนบ่เด้
<laughs>
ซื้อ
โอ้ยบ่พอแล้วบ่เอื้อย
ไป เมื่อนี้ซื้อแล้วแหละ
ยังบ่ทันเราไปใส่ซ้ำเลย
บ่มันซื้อกะทิอยู่
ยายังละถูก
อีแม่สอนขา
อาแดง ไทยพอนะ
ซองแปด
อาเคียวอาเคียว
อาแดงน่ะมันเป็นซองแข็งเขียว
เนื้อมันแน่นพี่น้องเอ้ย เนื้อปลาแน่น
เต้นดงๆเนาะ
แม่น
ซื้อซอง15ผู้ห่านได้ซื้อเองดอก
ล้างมืออยู่บ่ลูก
ล่างแล้วว่า
ล่างแล้ว
ซื้อซองเดียวนะมันแพง
หนูเป็นคนอะไรจะเหลือมองๆพี่น้อง
เห็นเล็บยาวสิกันล่างเลยเด้อพี่น้องบ่ได้ดำเด้อเล็บ
ได้มา หลบให้หน่อยสิ
มา บ่ได้พูดนะนี่จะพูดถึงตัวสัตว์นี่แหละ
อืม อืมนางงามพู้ อืม พู้
เอ้ย
อืม
ถอด
อืม
มายืมใส่นะมื้ออื่นนะไปเป้ผู้ชายนะ
โอ้ยคาคอแล้วเราเห็นแต่อึดบอก
เอา
สละอยู่
อืม
อิหยังก็อิหยังก็
ยังละตายอื่นบ่ฮู้
ล่างอิหยังก็ตายอึดบักสลาด
อืม อืม
โอ้ยเถ่าจังมาเมื่อคืนเจ้าคือบอกคอย
เอาอ้าจะถามแล้วใส่
สบายดีพี่น้อง
อ่ะเคลียร์กันติ
ฮะ
เคลียร์กันติ
อันถอดเป้ผู้ชายดูนะ
เอาอย่ามาเลย
อืม
แล้วนอนโอ้ยเพิ่นสิถอดเป้ผู้ชายอยู่นะ
โคนน่าจะได้ออกหน้าสื่อ
อ่าแต่ในคอ
เอาเล็กนี่นะ
อย่าดื้อ
อืม
ฮะ
ในผู้ในคอ
บอกเรื่องไหน สวยแล้วรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีตุ๊กตาบายสุดท้ายไม่มีอะไรจะเดก
เอา
ลูกคุณแม่ใช่ไหม
ลูกคุณแม่มาลีลา
ลูกขึ้นแม่สะปันหนวดลายแท้ บ่
อ้าวเมื่อคืนนะไปบนเขาละกามอยเขาติดมา
อ่า แม่นางเลิศคัก
พี่น้องเอ้ย
ลูกยับเข้ามาสิเป้อยู่นะ
เออ อ่า
บ่เห็นติ
จะไปละ
มา
ในคอในนิ้ว
เมื่อคืนเนี่ยเจ้าไปซ้ายพอ
อ่า
เอามันเลยสิเล็ก
ยังก็
<laughs> อาหมูเนี่ยจะสิได้นะ
ยังไม่ลูกสาด
เอา
อันยาว
นี่นะที่จะสดมา
อันยาวลูก
สารอะไร
เอาก้อย พี่น้อง
เอาสางยาว
บ่ยากบ่ดงบ่ดง
สารได้ไหม
สากสี่อะบาทนี่เอ้า
เอา
เดี๋ยวดูครับ
อีแม่สอนสิโซ
โดย
พี่น้องสบายดี
ฝีมือ
สบายดีพี่น้องมียายสอนสิมาเฮ็ดกินอยู่บ้านใหม่บัวคำอีกมื้อนี้
จ้า
แอน
เที่ยวไปเที่ยวมาบ้านบัวคำจนเป็นหอมดอก
หนทางเขาเจ้าจะเป็นลุมแล้วนะแม่
โดย มียายสอนจนหลาบ้านบัวคำจนลึก
เบิดกูองค์นะแม่
โดย ยาแม่บ้านบัวคำจนว่าลึกว่าแก่นบ่สิ
มันซุกแล้วได้นี่นะ ไม่นอนมันซุกแล้ว
แม่ นะนะ โป่งรถนางค่ะมันชุบแล้วมันเย็นมันเย็น
เผื่อมันสีเย็น
นั่นแหละ
เย็นเสือเนาะ
เย็นออกใช่ แต่นี่เอากลางปลาเดี๋ยวออกหน้าเหมือนเย็นลงนี่
ไม่มีกระซ้ำด้วย
แต่กระซ้ำเลยบ่บ่ใส่ถ้วยบ่
พี่น้องเอ้ยกำลังสิกินแรง ได้อาหารลาบปลาเนี่ยเด้อพี่น้องพวกกำลังสิตำ
ถวยเอา
โดยพี่น้องเอ้ยนี่พวกกำลังสิตำ
มันคือปลาท่านผู้ชม
ต้มเอาหมูเนาะนี่นะ
ต้มอ่ะ
เย็นนะแม่เอ้ยมันเย็น
อันนี้
เย็นใส่ซองถ้วยก็ได้
เนี่ยชอบซื้อกินสู่พ่อแม่กินในเฮือนพี่น้องเอ้ย
บวงบวง
พวกกำลังเฮ็ดกินแรง มาแต่บ้านคำมาเนี่ย ก็สิเลยกิน
แล้วบวงไม่อาสิ เห็นมัน
เย็นอีกเลย
จักสิแซ่บฉันได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เอาอีกบ่
ลาบปลา
เอาอีกบ่นี่หมู
เอาบวงไม่อา
เอาบวง พุทโธธรรมสังโฆ
เอาข้าวคั่วมันย่ามาใส่มันจืดมันจะแบบมันจะนัว
แล้วเศษยังกระมังอยู่นะ
บ่ถามว่าสิเอามาเย็นอันนี้ซื่อๆเลย
เอาหม้อมาต้มน้ำลูกหลาน
สาครไปแม่อาบน้ำนะ
สดหัวปลา
ยังบ่ได้อาบน้ำบ่
ยังอีแม่
เออ
สูตรอีแม่สอน
โดยมันจังนวลมันผืด
อีกก็ใส่ได้ไหม
ไปเอาไว้จะปะ
ใส่พร้อมกันโลด
นั่นแหละจังหวะลืมไป
หรือถ้าอาบแต่ตอนเช้าบ่
กินข้าวมาแต่พุ่นก็กินข้าวพอดีเนาะ
โดยพอดีอาบน้ำเลยก็กิน
มาเล่นอันนี้พอนี่แม่นะ
เออ
นี่พอดา
ไปโปะซะนี่
โหด
เป็นพอกี้
มีสมใส่อยู่
หึ
เป็นพอกี้
ไม่ใช่นะ
ไปคือพอกี้บ่
โดย
เราไป
ต้มมะขามป้าหัว
พี่น้องเอ้ย
อันหมอต้มมีร้อยนะแคบ
ปาดต้มเจ้านะเอ้ย
ไม่ใช่มะขามนะ
นั่งน่ะอีลูก ลูกกับเซิร์นพัดขิดดอกซังออกจากถ้วยเอาตู้เย็นไว้แล้วก็เอาหมอนี่ต้มลูก
บ่ได้สุกบ่
คือกันนะ
ซุปบ่
เจ้าก็อย่าสูบเอาเบิดมันหลาย
ดอกชานะ เออครับหมดแล้วว่าจันว่าจะ
อือ
ซุปแล้วพัฒนาต้มของป่าแม่กิน
แล้ว เผื่อ
อันนี้ร้านสาวข่อยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสวัสดีจ้า
หน้าที่ของนาง
ง่ายๆวะ
นะ แล้วแต่
เราตาม
<coughs> คือบ่มีผู้ใหญ่ใจดีซัปพอร์ตมันเนาะ เนาะเฮ้ย
สามสิบโตกับพ่อนะประตู
เออ
ลูกว่า
คนจะนั่ง
ควรมีผู้ใหญ่ใจดีซัปพอร์ตเด้ออีเอื้อย
หัวขางกลาง
มีแต่อยากให้ซัปพอร์ตเพราะว่าเอา
หัวเราว่า
ตัวเข่าพี่น้องจ้า
ขนาดคนบ่ได้อันอิหยังกับเราก็ยังซัปพอร์ตเลยจ้ะเอา
มือนั้นคือได้ไหน
อืม
ลมเย็นมาบ่
เจ้ากับผมบอกกินกับผมนะ
น้อยกว่าเตา
ตอนพิเทศตุกนะ
นางเลิศมากค่ะ ผู้ใดได้เป็นเมียนี่โชคดีพี่น้องเอ๋ย
เด้
ผู้ใดได้หลานสาวข้อยเป็นเมียนี่โชคดีขนาดเลย
ขอบคุณค่ะ
อื้อหือ
เกี่ยวเขาก็เป็น เห็ดหยังกัน
เฮ็ดหยังก็ได้พี่น้องจ๋า
เลี้ยงลูกซอยก็ได้เนาะ
เป็นเมียก็ได้เป็นผัวก็ดี
เลี้ยงลูกซอยก็ได้
พ่อฮ้างพ่อหม้ายก็เอาติลูกแม่นบ่
เอาค่ะ
เอาบ่
ลูกติดก็เอาเนาะ
เอาค่ะ
หานางบ่ได้เลือกค่ะ ลูกติดแฮ่งก็มักนางว่า
ลูกติดแห้งกะมาก
จั่งมีประสบการณ์
เอาคือบ่เห็นว่าขาดองแสนบาทเพื่อสั่นงงๆเลย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง
เอาว่าสำนี่ก็ยังกะเอาแล้วจะเอาว่าใส่คำว่าพรก็จะงึกงึก
เอาเงินค่าสินสอดซื่อซื่อ
เอาเลยกระดองน้องแสนบาทก็บ่เอาแล้ว
เรื่องหนักห้องหนักห้องเงิน
เรียกเขาอะไรกันเนาะ
อือ
หนักห้อง
เอาไปเห็ดยังบ่แม่นเอาแต่ไปนอนนำได้
กีตาร์
มาเอาเงินไหม
กีตาร์วงกวงหนกแป้ง เมียมันแบบประมาณ60-70นี่แหละ เอาเสย
แบบเอ้ยลูกสาวมันมาต่อยเห็นแม่ตามไปโรงเรียนแม่แก่ ลูกสาวก็เลยมาออกกำลังกายกำลังกายตลอด
โอ้นี่ได้มันตั้มกับซองมาได้ จับหนึ่ง
จับ
ตัวนี้มัน
ไม่บอกค่ะ
ใหญ่มันปี
เออ
<coughs> จับเต็มไม้เต็มมือเลยเนาะลูกสาว
ธรรมดาเลย
เออ
อืม
นางกำลังเรื่องกรรม
อืม
หนูถนัดเรื่องกรรมค่ะใหญ่เล็กกำได้หมดค่ะเอา
ใจ
อืม
เห็นตามใจรถนางสอง แม่กับเอื้อยจับเลย
อืม
ใจเต็มใจแล้วอย่าแกล้งจุ๊บปุ่น
อัน อันนั้นเนาะ ก็ขัวมันจะคาวคนเนาะแม่
จุ๊บปุ่น
เอาน้ำใส่อีกค่ะ
กับขัวบ่มุมเนาะมันบ่อยากหอม
น้ำมาใส่อีก
บ่พอน้ำบ่ลูก
บ่พอน้ำค่ะน้ำบ่ร้อนลื่นบ่ลายอ้าย
อืม
ใส่ค่ะใส่ลงไป
<laughs> มื้อนี้สิพาคุณแม่ไปแล่นไม้บ่นี่
อ่าค่ะสิพาคุณแม่ไปแล่นไม้ได้ค่ะแม่
หือ อืม
ไปเล่นใจ
ไปแล่นอยู่อ้าวสวนเธอเธอสิบ่ไปน้ำติ
ไปสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ไปหันแหล้วเนาะ
ไม่แท่นั้นบ่ได้อืด
ผัวนางมาอยู่นางกันโอ้ยไม่ใช่กันไปเด้
ไม่ถ้านั้นมิแต่อันง่ายๆไปจัก
แมวไม่อยู่หนูล่าเริงนะ
ป้าตัวนี้เนาะครับ
โอ้ยก่อนนาง
ลาบปลาพี่น้องเอ้ยอาหารแลงเรา
มันสิตายอีกน้ำ มันจะใส่เป็นตัวเองปั๊บปุ่น
กะ
ปาสิว่าโอ้ยโถอีแม่สอนว่า
เออมันเสียมีเสียสื่อแม่สอนซะ
เอาลงอีกโลดน้ำนะมันยังแข็งอยู่
อ้าวกูสั่งเอาลงก็สั่ง
เอาเบิด
ลง
อ้าว
อะไรนางเออ
จ้าเบิร์ดเลย
มันบ่ตายดิ
เบิดอะไร
จ้า
น้ำดอก
เออมันก็บ่ตายฮะ
โอ้ยหนูคนยินนี่หนูกินเบิดแล้วน้ำนั่นอ้าย
อืมอืม
โอ้ยกูสั่งมาโอ้ยนี่เด้
น่ะบ่ตายแล้ว มีน้ำนะ มันสิตายแห้ง
เอ้ยสางมัน
ตายแหงอะไรน่ะนะ
ได้ละ
ไม่ใช่เลย
ตายแหงเลยนะ
เอามาตัวใหม่ตัวอะไรเย็น
เอาไข่มันนี่ ไปคั่ว
เต้าบ่ได้ว่าง
เอาไหมนี่
อิหยัง
ตังบอกว่า
อุ๊ยถ่านได้นี่ถ่านติด
เอาลงค่ะ
หยิบออกแหน่
เออ
ในปอดมันน่ะ
แล้วไว้เผื่อปลาสิกดหมอแม่น
ไม่รู้ซอยกันนะพี่น้อง
เออ บ่เฮ็ดแล้วเด้อ มันจะเฮ็ดพอดี
น้ำเฮาเนี่ย น้ำเฮานี่นะบ่พอนะ
บ่ทะเลบ่
จังว่าแน่ๆ โตกันบ่มีหมากกะหลอกบ่ บ่ถามมาบ่ได้ติดต่อเด้
ลิ้นตัวลูกใหญ่
พี่น้อง ก็แบบนี้แหละ เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันซอยกัน
ขอโทษค่ะพี่น้องค่ะ
หมากกะหลอกคืออะไรวะ
น่าอยู่นำกันเนาะ ถามกันว่ายังบ่มีไผลงว่ะ
อันบักใหญ่
คือสิมี
โอเคพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาบ่มักลงแม่น มันบ่ถือ เดี๋ยวตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่ฮะ ไปลงลูกน้อยๆ นะ
ตั้งผิดนะ
แม่ไปลงลูกน้อยๆ นะ
แล้วมันจะขายได้